ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีเหล่าจอมยุทธและสายนักพรตทุกคนนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง mechanic การลง raid เลเวล 71 กันนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยมีบอสตัวเก่าเพิ่ม mechanic อะไรบ้าง แล้ว mechanic ใหม่ของบอสตัวใหม่ที่เป็นผีชายชุดแดงเนี่ยต้องลงอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับในบอสตัวแรกก็คือบอสเชิดสิงโตนั่นเองนะครับบอสเชิดสิงโตมี mechanic ที่เพิ่มเติมมาสกิล Copper Shadow ที่เป็นการเรียกลูกบอลทองออกมาที่เราจะต้องยิงทิ้งอะนะมันจะมีการแยกร่างเป็นชื่อสกิล Business Tycoon ด้วยแต่ว่าชื่อสกิลไม่ต้องจำหรอกครับถ้าเกิดว่า Copper Shadow โผล่มาแล้วคุณยิงไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะแยกร่างออกมา 4 ลูก คุณก็แค่ยิงลูกที่มันแยกร่างออกมาให้หมด หลังจากนั้นมันจะกลับมาเป็นร่างเดิมนะครับแล้วก็ยิงต่อแค่นั้นเองนะครับในส่วนของลูกบอลที่แท้งหลักจะต้องเป็นคนเก็บนะครับที่เราจะต้องโยนไปโยนมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีวงไฟติดด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดนิสัยในการเดินไปเก็บเนี่ยมันก็จะกระเด็นออกมาแบบนี้เลยนะครับดังนั้นใครที่ใช้สกิลขโมยอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ส่วนใครที่ชอบเดินไปเก็บนะครับอันนี้อาจจะต้องฝึกนิดนึงนะครับในการใช้สกิลขโมยแทนการเดินเก็บนะทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บอสตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาโฆษณาสั้นๆกันนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่เล่นตัวเกมเวอร์ชันมือถือนะครับตัว LagoFast Mobile เนี่ยมีตัวแปลภาษาไทยด้วยนะครับใครที่อยากแปลภาษาไทยแบบ Built-in ไม่ต้องมานั่งแคปจอสกรีนไปสกรีนมานะครับคุณสามารถใช้ Built-in Translate ของ LagoFast ได้นะก็เข้าไปโหลดในเว็บไซต์ได้เลยนะครับโหลดผ่าน APK version ถ้าโหลดผ่านตัว Store เนี่ยไม่สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าคุณสมัคร Subscription เรียบร้อยนะคุณก็เข้ามาเลือกเป้าหมายภาษาเป็นภาษาไทย แล้วก็กด Built-in Translate ไป จากนั้นเข้าเกมนะครับ มันก็จะกลายเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ LagoFast นะครับ คุณสามารถใช้โค้ด MrSmitety ที่อยู่ด้านขวาล่างจอเนี่ย เข้าไปกรอกในช่องค้นหาเกมของ LagoFast Mobile ได้นะครับ คุณสามารถรับ boost ฟรี 1 วันไปทดลองการใช้งานได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าโหลดผ่าน APK เวอร์ชันเท่านั้นนะครับ ในตัวเวอร์ชัน Store ธรรมดาที่โหลดผ่านตัว Store เนี่ยไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ Built-in Translate ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันดีกว่านะครับ ก็คือบอสผีชุดแดงนั่นเองนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงมีอะไรบ้างนะครับ สืบเนื่องมาจากการลง Twin Lion นะครับ ดังนั้นปาร์ตี้มันเป็นชุดเดียวอยู่แล้วใช่ไหมสิ่งที่เราควรจะมีใน1ปาร์ตี้ก็คือแท้งหลักที่เป็นแท้งจริงๆนะครับ แล้วก็2 support อันนี้ถ้ามี2 support จะดีมากนะ เพราะกรณีที่บางครั้งเล่นพลาดนะครับ2 support จะได้ช่วยกัน support เลือดได้ดีมากๆนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เหลืออีก 7 คนนะครับต้องเป็นตัวทำ damage นะครับตำแหน่งไฮบริดเนี่ยมีก็ได้แหละ แต่ว่าไม่เหมาะเท่าไหร่นะ คือจะมีก็ต่อเมื่อในทีม DPS คุณล้นจริง ๆ มั่นใจว่า DPS ตำแหน่งที่เหลือเนี่ยแบก damage ทดแทน DPS ที่คุณขาดเกินได้เนี่ย อันเนี้ยก็สามารถลงไปยืนในปาร์ตี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆเนี่ยเอาจริง mechanic บอสมันไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำความเข้าใจแบบเป๊ะๆ แล้วช่วยกันเล่นตาม mechanic จริงๆเนี่ยผมว่าไฮบริดก็ลงได้นะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแท้งหรือว่าตำแหน่งไฮบริดเองก็ตามนะครับ ต้องทำ damage ช่วยกันหนักๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเช็ค DPS damage จากการตีเกี้ยวอยู่ก็เดี๋ยวเข้าไปว่ากันแล้วกันนะ ทีนี้พอเราเข้ามานะครับในห้องบอสเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่า บอสมันจะยืนเฉยๆนะครับไม่มีหลอดเลือดขึ้นซึ่งหมายความว่าเราจะเดินไปตรงไหนก็ได้ยืนอยู่หน้าบอสก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครตีบอสบอสจะเปิด phase ทันทีนะครับดังนั้นก็ก่อนที่จะเริ่มตรงนี้นะครับให้แท้งเนี่ยหรือว่าคนที่เป็น main tank นะครับไปยืนอยู่หน้าบอสเลยส่วนที่เหลือไปยืนอยู่ข้างหลังบอสให้หมดนะครับเพราะว่าเปิดมาเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการตีเกี้ยวก่อนนะครับไม่ต้องไปตีบอสนะโฟกัสที่การตีเกี้ยวเป็นหลักในช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะว่าบอสมันติดโล่อยู่แล้วก็ตีบอสไปก็เลือดเข้าน้อยอะไรพวกนี้ดังนั้นหลักๆเราต้องเล่นกับเกี้ยวช่วงแรกนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปต่อในเรื่องของ mechanic นะครับเราจะมาดูเรื่องของ interface ที่เราจะมองเห็นข้างบนกันก่อนนะครับข้างบนหลอดเลือดบอสเนี่ยด้านท้ายหลอดเลือดเลยมันจะมีรูปดอกฮิกามนะดอกหนึ่งนะครับดอกไม้ดอกนี้แหละคือกำหนดเวลาของการที่บอสจะเข้าเกี้ยวนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่บอสเข้า phase ที่จะต้องเล่นกับเกี้ยวเนี่ยดอกไม้มันจะค่อยๆเติมเกจสีแดงไปเรื่อยๆและเมื่อไหร่ที่เกจสีแดงมันเต็มนั่นคือจังหวะที่บอสจะเข้าเกี้ยวเอาตัวเนี้ยไว้เป็นตัวจับเวลาแล้วกันนะครับว่าเมื่อไหร่บอสจะเข้าเกี้ยวเข้าใจง่ายๆแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะส่วน interface ต่อมาก็คือเรื่องของเกี้ยวนั่นเองนะครับเกี้ยวจะมีหลอดเลือดขึ้นแยกด้านใต้หลอดบอสนะครับแล้วก็จะมีขีดเช็คด้วยนะครับเป็นขีดคั่นตรงหลอดเลือดว่าตรงนี้แหละคือตำแหน่ง damage ที่คุณจะต้องตีให้มันลดต่ำกว่าเกจเลือดตรงนี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาบอสมันเข้าไปสิงเกี้ยวแล้วทำการระเบิดรอบ map เนี่ย damage มันจะโดนแรงตามจำนวนเกี้ยวที่เราไม่ได้ตีเช็คลงไปนะครับดังนั้นหลักๆแล้วตรงนี้แหละครับคือปัญหาเลยคือถ้าเกิดว่าช่วงหลังๆที่มีการเรียก 2-3 เกี้ยวเนี่ยถ้าเกิดว่า damage ในตี้คุณไม่พอกระจายคนยืนได้ไม่ดีนะครับมันก็อาจจะทำให้การเคลียร์เกี้ยวหรือว่าลดเลือดเกี้ยวเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะไม่อาจจะโดน damage ที่แรงเกินไปด้วยนั่นเองนะดังนั้นหลักๆที่เราจะเห็นตรง interface ก็คือเรื่องของหลอดเขาดาวบอสที่เป็นรูปดอกไม้และหลอดเลือดเกี้ยวที่มีการขีดระบุไว้นะครับว่าคุณจะต้องตีให้เลือดเกี้ยวต่ำกว่าตรงนี้เป็นอย่างน้อยนะครับส่วนเลือดเกี้ยวมีอีกหนึ่ง mechanic นะครับก็คือถ้าเกิดบอสมีการเรียกเกี้ยวตั้งแต่ 2 อันขึ้นไปนะครับถ้าเกิดเกี้ยวไหนมันหลอดเลือดเยอะที่สุดเนี่ยบอสจะสิงเกี้ยวที่เลือดเยอะเสมอถ้าเกิดว่ามี 2 เกี้ยวขึ้นไปนะครับอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใส่ skill กระโดดเตะเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่ากรณีที่บอสเรียกเกี้ยวแล้วเราตีเกี้ยวนี้โอเค damage check ผ่านเรียบร้อยแต่อีกเกี้ยวนึงเนี่ยมันยังตีไม่ผ่านเนี่ยเราจะได้ใช้ skill กระโดดเตะเนี่ยพุ่งไปช่วยเพื่อนตีเพื่อลดเลือดเกี้ยวได้นะครับดังนั้นมีไว้ด้วยจะดีมากนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของ skill บอสกันดีกว่านะครับว่าบอสมีชื่อ skill อะไรบ้างแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ skill ที่เราจะพบเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือ Eternal Extraction นะครับ Eternal Extraction เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 phase ด้วยกันนะครับก็คือ phase หลอดสีทองหรือคือบอสจะใช้ท่าทองนั่นเองนะครับท่านี้ parry ไม่ได้หลบอย่างเดียวนะครับแต่หลังจากที่บอสใช้ท่าทองออกไปเรียบร้อยที่เป็น3แฉกมันจะต่อด้วยท่าแดงทันทีซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันเป็นวงแดงทุกคน parry ได้แล้วควรจะ parry ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราหยุดบอสจากการ parry ไม่ได้แล้วมันพุ่งเข้าเกี้ยวไปนะครับมันจะเข้าสู่ phase ถัดไปก็คือ Clanking Shackle นั่นเองนะครับท่านี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันก็จะเป็นแค่มีวิญญาณ2ตัว Silver Chain กับ Golden Shackle นะครับโผล่ขึ้นมาเราก็ต้องตีตัวหน้าตัวหลังเพื่อหยุดเกี้ยวแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งในช่วงระหว่างนี้แหละมันอาจจะมีการพุ่งไปกระโดดขึ้นไปบนฟ้าเพื่อ slam อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีท่านู่นนี่นั่นโผล่เข้ามาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถหยุดไว้ได้นะครับท่านี้ก็จะไม่ปรากฏออกมาให้เราได้เล่นอีกเลยนะครับดังนั้นฝึก parry ไม่ให้บอสเข้าเกี้ยวด้วยนะจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาที่จะต้องมาหยุดเกี้ยวแบบนี้นะครับต่อมานะครับพอบอสมันพ้นท่า Eternal Extinction ไปแล้วนะครับบอสจะเข้าสู่phase skill ถัดไปก็คือ Phantom Return นั่นเองนะครับ Phantom Return เนี่ยก็คือช่วงที่บอสจะกลับเข้าเกี้ยว หลังจากที่บอสเข้าเกี้ยวนะครับมันจะเป็นท่าต่อไปที่ชื่อว่า Lost Soul ต้องพังเกี้ยวที่บอสเข้าไปสิงอยู่นะครับซึ่งตอน Lost Soul ที่บอสสิงเกี้ยวอยู่เนี่ยมันจะเกิดการระเบิดตุ้ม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 เป็น wave ๆไป ซึ่งช่วงนี้แหละนะครับใครที่เล่นสายตีไกลควรจะอยู่ใกล้ๆเกี้ยวไว้นะครับเพราะว่าตัว healer เนี่ยจะได้ heal กันทั่วถึงนะเหมือนกับหลักการตอนลง mechanic บอสสิงโตนั่นแหละนะครับระเบิดก็ไปอยู่ในวง heal ซะแค่นั้นเองนะครับทีนี้ skill ต่อมาที่เป็น skill สำคัญของ mechanic หลักๆ ในครั้งนี้เลยนะครับก็คือ Into the Sedan นั่นเองนะครับก่อนการใช้ Into the Sedan เนี่ยบอสจะมีการ mark หัวผู้เล่นนะครับผู้เล่นที่ติด mark เนี่ยจะถูกพันกระดาษรอบตัวแล้วไม่สามารถขยับได้ ไม่สามารถทำอะไรกับท่านี้ได้นะครับก็คือโดนแน่ๆ100%นะหลังจากนั้นคนที่ถูกบอส mark หัวเนี่ยจะถูกจับเข้าเกี้ยวไปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าบอสมี 1 เกี้ยวก็ต้องไปแบก 1 เกี้ยว ซึ่งหลังจากนี้คือ mechanic สำคัญนะครับทีนี้พอเข้าสู่phase skill Into the Sedan จริงๆนะครับทุกเกี้ยวที่มันปรากฏอยู่ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 เกี้ยวอะไรอย่างนี้นะครับต้องเอาคนไปยกเกี้ยวด้วยนะครับยกยังไงนะครับคุณก็แค่เดินไปตรงเกี้ยวนั้นๆนะครับแล้วก็กด F ทีนี้แหละปัญหาเลยก็คือ ถ้าเกิดคุณยกคนเดียวเนี่ยการ move ของเกี้ยวมันจะช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณยก 2 คนเนี่ยทิศทางการ move เนี่ยมันก็จะต้องไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีอีกคนนึงกดทิศทางขัดกันเนี่ยมันก็จะไม่ไป ดังนั้นตรงนี้ต้องสื่อสารดีๆ หรือไม่ก็ง่ายๆนะครับดูก่อนแล้วกันว่าถ้าเกิดว่ามีใครคนหนึ่งที่แบกเกี้ยวกับเราอยู่เนี่ยกดทิศทางไหนเราก็กดตามทิศทางนั้นไปนะครับมันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะซึ่งการหลบเกี้ยวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็แค่หลบวงทองที่มันปรากฏตรงพื้นที่เราเห็นนั่นแหละเพราะถ้าเกิดว่าเกี้ยวโดนวงทองมันจะเกิด damage ระเบิดใส่ทุกคนใน map เลยนะครับอันนี้หลบไม่ได้ยังไงก็ต้องยกเกี้ยวหลบอย่างเดียวนะครับซึ่งพอเรายกเกี้ยวหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมาเนี่ยจนครบเราก็จะวางเกี้ยวได้เองนะครับซึ่งมันอาจจะมีบางเกี้ยวที่แบบจบช้ากว่าเพื่อนหน่อย อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นอันนี้ข้อควรระวังนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าให้ sup ไปยกเกี้ยวจะดีมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่า sup เนี่ยโดนจับเข้าไปในเกี้ยวเนี่ยอันนี้ทำใจไว้หนึ่งเลยนะครับว่า healer จะหายไป 1 คน แล้วก็ 2 คือพยายามนะครับตัว support เนี่ยอยู่ข้างนอกไว้นะครับอยู่กับคนอยู่กับแท้งอะไรพวกนี้ไว้นะครับให้พวก damage นี่แหละไปแบกเกี้ยวอย่างเดียวนะครับที่เหลือก็ปล่อยเป็นหน้าที่ที่ sup จะต้องดูแลคนอื่นไปแล้วกันนะครับทีนี้มาต่ออีก 3 skill นะครับซึ่งเป็น skill ที่เราจะเห็นบ้างประปรายปรากฏกันไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเป็นท่าที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้นนะครับท่าแรกคือ cleansing evil นะครับมันจะเป็นการที่บอสปล่อยท่าทองแยก 3 แฉกอันนี้ทำอะไรไม่ได้หลบอย่างเดียวนะครับท่าต่อมาคือ underworld umbrella นะครับท่านี้ไม่มีอะไรครับรอ parry อย่างเดียว 2 ครั้งนะครับ ท่าต่อมานะครับ Dirge of Night Spring นะครับท่านี้จะเป็นคนหนึ่งคนที่โดน mark และเป็นวงแดงใหญ่ๆอันนี้แนะนำว่าไม่ต้องวิ่งหนีอยู่ในวงแดงกันให้ครบนั่นแหละแล้วก็ parry ซะเพราะว่าการที่มันมีท่าแดงที่มันใหญ่และช้าขนาดนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะทุกคนจะได้มีจังหวะเวลาในการ parry บอสได้นั่นเองนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันลดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะต่อให้แบบ parry สัก8คน10คนเนี่ยเกจมันก็ลดได้ประมาณสัก 20% เต็มที่ประมาณนี้นะครับท่าต่อไปคือ Cloud Veil นะครับท่านี้เป็นการ parry ล่มครั้งเดียวนะมันจะไม่เหมือนท่า Underworld Umbrella อันนั้น2ครั้งแต่อันนี้จะเป็นครั้งเดียวนะครับ โดยรวมแล้ว Mechanic Boss หลักๆมีแค่นี้นะครับมันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากท่าค่อนข้างชัดเจนนะครับมันจะมีแค่ท่างงๆท่าเดียวแหละที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดกันก็คือการยกเกี้ยวนะครับต้องยกเกี้ยวหลบไม่งั้นเนี่ยอันนี้คือตายแน่ๆนะครับถ้าคุณปล่อยเกี้ยวโดนระเบิดเนี่ยโอ้โหกระจุยทั้งตีง่ายๆเลยส่วนท่าอื่น easy ครับไม่ได้มีอะไรที่มันวุ่นวายขนาดนั้นนะอย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ